สวัสดีครับ อันนี้ก็ เป็นร้านสีนวล X SPOOFER นะครับ วันนี้เราจะมาแจกของแคกนะครับ ก็ ถ้าถามว่าแคกทำไมนะครับ ก็คือได้ข่าวว่าเขา ผมไม่ได้ว่านะว่าใครแคกอะ มีคนแคปโปรแกรมเพื่อนผมไปใช้อะไรเงี้ย ใช้ให้ลูกค้าตัวเองผมว่ามันก็ไม่ใช่นะครับ แล้วก็จะมาแจกนะครับ แล้วก็ถ้าห่วงว่ามันจะมีโทรจันหรืออะไรนะครับ ไม่มีนะครับผมใครจะมาเอาก็เอาในนี่ได้นะครับ เอาในดิสผมนะครับผมดิสสีนวลจะแจกไปนะครับ มันใช้ได้หมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะตรวจไวรัสให้ดู เว็บอะไร อ่ะ ผมสาบานได้เลยว่าไม่ใส่ไวรัสแน่นอนครับใครบอกของฟรีไม่มีในโลกมีนะครับ อ่ะ อันนี้คือตัวที่ ของผม อ่ะอันนี้ของ Fulloption ของจริง นี่นะครับ อันนี้ก็ของจริงก็จะมี26ถามว่าทำไมอันนี้มี30เพราะว่าผมใส่เป็นรูปนี้ขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใส่เป็นรูปไอเด็กคนนี้ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวผมใส่รูปเด็กคนนี้ดูนะ แล้วมันก็จะกลายเป็น30เหมือนกันนะครับ ผมไม่เสียเวลาไปดักนะ ผมไม่เคยดักนะลูกค้าร้านผมจะรู้ดี เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ต้องมีหมากกระดานกูใช้สันดานเป็นเครื่องพิสูจน์สักคำก็ใส่กระบาลเอาแม่งให้สึกถึงไขกระดูกทำเพลงไม่ได้ขายผักไอ้สักความคิดมันไม่มีวันบูดอยากแรปน้ำลายกระเด็นแต่กูสึกแรปจนเลือด
ผมจะพิสูจน์ให้ดูนะว่าผมไม่ได้ดักนะครับที่ผมแจกของแจกผมไม่ดักนะ กล้าพูดอยู่แล้วผมไม่ดักแน่นอน
ไม่ต้องให้ผลจากกูที่กูแรปมันไม่มีความหมายจับใจความไปขยายแล้วไปรู้สึก
อันนี้ก็คือที่ผมเปลี่ยนเป็นโลโก้นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ดู
ยังตะโกนเพราะกูยังมีปากอยู่ กูไม่สนใจว่ามึงจะได้อะไรจากกูเพราะถึงกูตายเพลงกูยังคงฝากอยู่
เปิดเว็บใหม่ดีกว่าไป อ่ะ เห็นไหมพอผมใส่รูปขึ้นไปมันก็จะเป็น30เอ้ยทำไมมันเยอะกว่าเดิมวะ อ่ะ อันนี้คือของผมนะ เนี่ยไฟล์เท่ากันแล้วเห็นปะ3.90 เห็นปะแค่ใส่รูปไปคือ 3.90 เอาง่ายๆกูไม่ดักหรอกไอ้เหี้ย ใครจะมาเอาก็เดี๋ยวผมแจกใส่ไว้ในดีสีนวลให้นะ ก็จะแจกห้องในนี้ ในห้องนี้นะ เดี๋ยวแจกไว้นะ นี่นะครับผม ก็ใครจะมาเอาก็เอาได้เลยนะ ผมสาบานว่าไม่ดักแน่นอน โอเคครับ ใครจะมาเอาก็นั่นแหละเข้าดิสลิงก์มาลิงก์ดิสกูอะแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยไม่มีอะไรหรอก